ฮัลโหลคุณออน
Welcome to Thailand
อ่า
โอ้
อ่า
คุณนาย
อ่ะ
สวัสดี
ขอเออสวัสดีค่ะ
อ่า
ล่าสุดเห็นทำคอนเทนต์กับแจ็คสันหวังค่ะหลายๆคนก็ฮือฮาเล่า moment นั้นให้ฟังหน่อย
โหจะบอกว่าพี่แจ็คสันหวังคือแบบหลาย ๆ คนที่เราเห็นแบบดังๆนะ โดยเฉพาะพี่แจ็คสันหวังล่าสุดก็คือเขาเป็นคนที่ humble แล้วก็น่ารักมาก ๆ คือแบบเป็นคนที่กันเองสุด ๆ แล้วก็กวนๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยใจดีมากเลยค่ะ เวลาเราไปแบบทำ collab วิดีโอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกมากเพลงใหม่ของเขา
ได้ไปแจมกันยังไงอะคะ
เออมัน
ไปแจมกันเพราะว่าไปอีเวนต์ด้วยกันใช่
อ่า
แล้วก็เลยแบบได้เจอกันแล้วก็แบบแจมอะไรอย่างเงี้ยสนุก
วันนั้นก็คือมีอะไรบ้างเห็นคอนเทนต์ที่โพสต์ไปหนึ่งคลิปคือเต้นเต้นกันใช่ไหม
เต้นค่ะ แล้วก็ได้โปรโมทเพลงให้พี่แจ็คสันหวังด้วยใช่
อ่า
สนุกมาก ซ้อมเต้นหนึ่ง week ก่อนหน้านั้นเลย
มีมีอีกไหมที่เก็บไว้แบบเออเดี๋ยวโพสต์อะไรแบบเนี้ย
อืมถ้าพี่แจ็คสันหวังน่าจะไม่มีแล้ว <laughs> คือแค่นั้นก็เยอะมากแล้วสำหรับเราเราก็รู้สึกแบบดีใจมากๆเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยอ่ะไม่แปลกใจว่าทำไมแบบแฟนคลับเยอะมาก
เออ วันวัน
อืมแต่
วันนั้นได้คุยอะไรกันบ้างคะประทับใจอะไรของเขาบ้าง
เขาเป็นคนที่ ทุกอย่าง เป๊ะมากแล้วก็ ทำงาน professional มาก ๆ แล้วในทางกลับกันก็ใจดีมาก ๆ ด้วย ใช่ค่ะ
แปลว่าเขาก็เป็นซุปตาร์ที่แบบ
humble
อ่า
humble ใจดีแล้วก็ไม่ถือตัวเลย
อ่า
แล้วก็ เขาได้บริจาคเรื่องของอ่า earthquake ให้กับบ้านเราด้วย แต่เขาก็ไม่ได้แบบ mention หรือว่าไม่ได้อยากจะแบบว่าพูดถึงเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็ทำดีอะไรเรื่อยๆ ใช่ ออนชอบตรงเนี้ยแบบน่ารักอะแก
เออเขาเขาต้องต้องต้องพูดเสียงสองกับเขาไหม
ตอนที่ชื่นชม ตอนคุยกันคุย
พูดสอน
เออต้อง
เรื่องอะไร
เขาพูดเตกี้ก็เจกี้อะไรอย่าง
ต้องเออ
อ่
เงี้ยพูดด้วย
อ่า
า
กันค่ะ
แล้วเขาสงสัยว่าเอ้ยทำไมถึงเสียงหมายถึงว่าอะไร
ตอนแรกเขาแบบฮะ what อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
<laughs>
เราเราได้คุยวันนั้นได้คุยเรื่องอะไรกันบ้างอะคะแลกเปลี่ยนอะไรกันบ้าง
วันนั้นก็ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะมากค่ะ ก็คือถ่ายคอนเทนต์กัน แล้วก็คุยเกี่ยวกับโอเคเราก็คือพูด thank you กับเจกี้กันนะอะไรอย่างเงี้ยเต้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ไปออกอีเวนต์เขาเป็นคนที่ take care คนรอบข้างดีมากๆ ทุกคนที่ไปร่วมอีเวนต์กับเขาจะสัมผัสได้ค่ะ แล้ววันนั้นเนี่ยก็คือเป็นวันที่เขาอยากจะแสดงความรู้สึกที่แบบเขาเป็นคนชอบช่วยเหลือใช่ไหมคะเขาก็แบบโอเคช่วยเหลือเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นกิจกรรม ซี เอส อาร์ เป็นอีเวนต์เราก็เลยไปร่วมจอยรู้สึกประทับใจมากๆใช่ค่ะ
อย่าง
อย่าง
ได้คุยกันถึงเรื่องอย่างแบมแบมก็แบบอ่ะ คือเขาก็เพื่อนกันอ่า
อ๋อลืมคุยเลยอ่ะใช่แต่แบมแบมน่ารักมากฝากเชียร์ด้วยนะคะคอนเสิร์ต
อ่าจะไปดูไหมครับจะไปดูไหม
อ่า
โอ้วันนี้ไม่น่าทันละค่ะ
อ่า
<laughs> แต่ว่าเชียร์อยู่นะคะ รอติดตาม
อ่า อ่า
ใช่ น่ารักมาก ๆ
อืม
คือตอนนี้หลาย ๆ คนก็อิจฉาออนว่าแบบเราได้ทำคอนเทนต์กับคนดัง
เออ
ๆ ทั้งนั้นเลยลิซ่า
เออความฮอตอืม
อิจฉาตัวเองด้วย
อ่าทั้งลิซ่าทั้งแจ็คสันหวัง
คือทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้น เรารู้สึกแบบว่าเกินฝันอะ
อ่า
อืม
เรารู้สึกดีใจมาก ๆ ที่หลาย ๆ คนดูคอนเทนต์เรา แล้วก็พูดตามคำว่า thank you คือเจกีอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะลิซ่า
อา
วันนี้ออกเพลงใหม่นะคะ X กับอ่า Maroon ไฟว์
อา
ดู เอ็ม วี ยังคะ
เชียร์เลยโปรโมทเลยโปรโมทให้ลิซ่า
ยังต้องดูค่ะต้องดู
เออ
เท่มากเลยค่ะลิซ่ารับบทบาทใหม่ อื้อหือบูเวอร์ต้องไปดูนะคะ เท่มาก เป็นวิดีโอที่นานมากค่ะ เพราะว่าดูไม่จบ
ต่อไปมันจะกลายเป็นศิลปินดัง ๆ เวลามาบ้านเราอาจจะต้องมาขอทำคอนเทนต์กับคุณออน อะไรอย่างเงี้ย
โห ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ก็คือเขาก็คงเห็นแบบของแปลกอะไรอย่างงี้เปล่า หรือยังไง ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าก็รู้สึกดีใจมาก
เออ
ๆเลยค่ะ
อืม
ดีใจมาก
ออนรู้สึก
เออ
หลายคนรู้จักหลายคนรู้จัก
ความเออความฮอตของเราอะ
ก็เวลาไปต่างประเทศเขาก็แบบอ้ากระเจกี้ I like you อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แบบไปอยู่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดที่ไปทำคอนเทนต์ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีคนจอดรถเลยกลางถนนแล้วก็แบบอ้า I like you อะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆแต่แฟนคลับอเมริกาหลายๆคนก็จะแบบให้เกียรติด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
จริงๆเราเราคิดว่าแบบอะไรที่หลายๆคนแบบเขาเอ็นดูเราอะเนาะเขาอยากมาทำคอนเทนต์กับเราชอบชื่นชอบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออชอบเรา
เราอะไม่ค่อยรู้ เราไม่ค่อยรู้ตัวว่าแบบมันมันเขาเขาชอบอะไรในเรา แต่ว่าเคยอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าแบบดูแล้วมัน
อา
happy
อืม
แล้วก็คนที่เคยมา collab กับเราอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเออดูแล้วแบบสิ่งที่เขาเครียดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็หายไป เนื่องจากว่าเขาก็แบบมาดูคอนเทนต์เราแล้วก็เออเหมือนบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยแบบหายเครียดไปเลยใช่ไหมคะ
อา อะฮะ อา ที่จริงเวลาทำคอนเทนต์เรากำหนดคอนเซปต์ก่อนไหมว่าจะทำแบบนี้ อะไรแบบนี้ หรือมันมาตามส
คือส่วนมากอะไม่ไม่มีสคริปต์
ไม่ อา
คือส่วนมากเป็นแบบอย่างนั้นเลย คือตัวตนจริงๆเรา แล้วเราก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราเราได้ทำคอนเทนต์แบบเนี้ย happy มาก
อา
เพราะทุกครั้งอะคือกลั้นขำสุดๆถ่ายเสร็จปุ๊บขำลั่นเลยค่ะ ทุกครั้งเลยใช่
คือเราต้องกลั้นขำตัวเอง
กลั้นค่ะ
เออ
เป็นบทบาทที่คิดมาใหม่ล่าสุดตอนนั้นเลย
อา
ใช
เรียกว่าได้
่ เกือบจะทุกคลิป real เลยค่ะ แต่ว่าคลิปไหนที่มีลูกค้าก็จะเอาคอนเซปต์มา mix ให้ความเป็น real ของเราเข้าไปนิดนึงใช่
เสียงเสียงที่เราพูดอะคีย์ที่มันสูงเงี้ยอันนี้คือเรา create เองไหมหรือว่ามันมายังไงเอ่ย
นึกก่อนแต่ว่า
กลายเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วไง
ใช่ คือตอนแรกเราไม่ได้มีบทบาทอะไรเยอะ แต่เราอะเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนไงคะ
อ่า
อาการ์ตูนมันก็เสียงสูง บาบงบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อา
อยากเป็นอะ
อา
<chuckles> Hi girl อะไรอย่างเงี้ย
เออก็เลยกลายเป็นทุกคนก็เลยจำได้
เออ ความฝันสูงสุดก็อยากแสดงอะไรอย่างงี้นะ แสดงเป็นแบบเดี๋ยวแสดงที่บ้านกับคุณน้อยก็ได้ เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เนาะแต่งตัว
<chuckles> อาแต่
ก็
มีความสุขง่ายๆค่ะทุกคน สบายมาก ทุกคนลองแบบมี character ตัวเองส่องกระจกตอนเช้าพูดว่าตัวเองสวยอะไรเงี้ย
อะฮะ
มันไม่ใช่คนบ้านะคะไม่ใช่แต่ไม่ใช่คนธรรมดา
อา อา อา
เป็นคนเป็นคนที่ให้ positive energy ให้กับตัวเอ
อา
งอ๋อ
ทำตื่นเช้ามาความ
ไหนลองสิคะ
character character นี้คือออนจะใช้ไปตลอดเลยใช่ไหมคะหมายความว่าเราก็จะคง
ก็ ใครหยอดเลย
character นี้แหละ
เรื่องนี้เนี่ย
character หลักๆ คือเราที่เรา enjoy กับทุกอย่าง
อืม
เรามีความสุขง่ายๆ ตามสไตล์เราแค่เราเห็นเอ่อของเล่นอันใหม่แล้วก็ happy แล้วเออลาบูบูตัวใหม่มาแล้วก็ happy แล้วแล้วเราก็มีสถานการณ์ไปอะไรไป
อ่า
เราไม่ได้อยากจะคิดว่ามันเป็นแบบโอ้ต้องมาแบบมีบทบาทอะไรเยอะเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ตอนนี้ปังขนาดไหนเอ่ยงานพอคนรู้จักคนแบบว่า งานเข้าเยอะไหมออน
เรื่อย
จะ spoil โปรเจกต์ไหมคะ
อ่า
เมื่อกี้บอกมีโปรเจกต์
ๆอุ๊ยยังบอกไม่ได้ค่ะ เพราะตอนนี้อยู่ในขั้นตอน process
เอ๊ะ
เป็น
ตื่นเต้น
เป็นเพลงหรือเปล่า
เป็นเป็นโปรเจกต์ลับ
เอ่อ ตอนนี้อยู่ใน process รับอยู่ค่ะ
อ่า
ใช่
จะเป็น
เป็นเพลงใหม่
ตื่นเต้น
เพลงเป็นละ เป็นอะไร
โหเพลงเพลงตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอมีอารมณ์มี feel ก่อน
อ่าแสดงว่าโปรเจกต์นี้ไม่ใช่งานเพลง
ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ hashtag billionaire ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อีกนานไหมคะระยะเวลาปีนี้ไหม
เออ
ปีนี้แม่จะได้เห็น
ต้องปีนี้ต้องได้เห็นสิ
เออไม่ก็คงจะเป็นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพราะใช้เวลาในการทำ
เออ
แสดงว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่
ไม่
collab เยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าโปรเจกต์ใหญ่
อะไรนะคะ
collab เยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เพราะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำงานอยู่
อ่าหรือ
ซึ่งอะไรหลาย ๆอย่างยังไม่เรียบร้อย
หรือว่าหรือว่าจะเป็นหนังฮอลลีวูด
อุ้ยไม่หรอกค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะคะ
เออ
หรือว่าจะเป็นคน
ได้
ไหนพี่ลองเล่นกับหนูอันหนึ่ง
อ่
อ่
สาม
า
า
อันนี้พร้อมเล่นตลอด
ก็คืออ่า
นี่ไงก็
เวลา
พอพอเออ
ใช่เล่นตลอดเวลามันทุกอย่างมันสด
เออ
หรือจะเป็นแบบว่าคนดังๆมา collab กับเราหรือเปล่า
ก็
แบบเห็นแล้วเซอร์ไพรส์เลยอะไรแบบนี้ปะ
โหก็อยากจะ collab เยอะ ๆ เลยค่ะ
มีมีใครในใจไหมคะที่เราแบบว่าอยาก collab ด้วยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออยาก
อยาก collab กับ Paris Hilton อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ ผลิตได้ไหม
ได้
เออเราไอดอลนะ
เออ
อืม ความเลิศเนาะนางเลิศอะ
นะ
เออ
ฝั่งอเมริกาเลิศทุกคนเลยอะ
เออ
ใครลงใครลี่อย่างงี้เนาะ
อ่า
เออ
ความฮอตของเราที่คุณสามีว่าไงบ้างคะ
โหเขาก็ตอนแรกๆเขาคงงงแต่เก็บไว้ในใจ
<laughs>
หลังๆเขาก็ happy ค่ะใช่ก็
อ่า
happy แล้วก็ support เขาเป็นสาย support everything
อืม
เขาน่าจะปลื้มมากนะคะ
ไม่ต้อง
คุณจะคุณ
เออคุณสามีเนี่ย
ถามเขา
ภรรยา
เออน่าจะปลื้มคุณภรรยา
ฮอตไงคุณภรรยาแบบว่าปังตอนนี้
ต้องถามเขา
ฮอตกว่าคุณสามีอีกตอนเนี้ย
อ๋อ ด็อกเตอร์
อ่า
เอาเขามาอยู่เอาเขามาเล่นในคอนเทนต์เงี้ยเออเขาเป็นไงบ้างคะด็อกเตอร์ของเรา
จริงๆ เขาก็แข็งๆนะที่เราสังเกตเขาจะแบบว่าเออคือต้องทำไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ อ่า
ใช่แต่ก็สนุกเขาก็สนุกเหมือนทำงานมาเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยเคสเยอะผ่าตัดเยอะเขาก็แบบมาแบบผ่อนคลายกับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริง ๆ เวลาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอ่ะก็คือแบบชิลมาก
กันนะครับ อ่า
ก็คืออย่างวันเนี้ยทุกวันศุกร์เราก็จะมีไปนู่นไปนี่
อ่า
พกไปดูหนังแค่เนี้ยอืมแล้วก็ใส่เสื้อยืดกางเกงตัวเดิมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นตัวเดิมเราชอบสบายๆผ้านิ่มๆอะเนาะ
อ่า
อา
เออชีวิตจริงเราก็ไม่ได้เหมือนในคอนเทนต์ขนาดนั้นเราก็ชิล
เออ
I love ปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
จริง
ขอขอถามเรื่อง character เราหน่อยเราจะจดลิขสิทธิ์ไหมอ่ะเพราะออนทำได้อยู่คนเดียวจริงๆนะแบบเป๊ะๆแบบ
เออ
เห็นไหมล่ะพี่ก็พูดแล้วว่าทำได้อยู่คนเดียว
เออจดลิขสิทธิ์เลยไหมจดลิขสิทธิ์เลยไหม
ใช่ไหม
โอ้โฮคง มันต้องจดเหรอคะ <laughs> อ๋ออุ๊ยคนก็ทำเยอะนะคะ
อ่ะ เผื่อมีคนก๊อปไง ก๊อปคอนเทนต์
ก็ทำไม่เหมือน
ก็ดีใจค่ะดีใจใช่คนทำเยอะก็ดีใจรู้สึกว่าเขาก็เสพอินแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจไม่ได้รู้สึกว่าเขามาแบบก๊อปอะไรรู้สึกว่า
เราก็ไม่ห่วงทำได้ก๊อป
เออทำได้
ทำไปเลย
ได้
เออ
happy ทำ
อะฮะ
อ่า
อะไรทำ
แต่มันเป็นแต่มันเป็นทรัพย์สินทางปัญญานะ
จริงเรื่องพวกเนี้ย
คือแต่ว่าเราอะแฮปเราเราเราจุดยืนของเรามันชัดอยู่แล้วที่ว่าเราทำอะไรที่แบบเรามีความสุขเราก็อยากให้คนอื่นทำอะไรที่เขามีความสุขง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คือ
เออ
คือทุกวันเนี้ยโลกภายนอกมันเครียดเยอะมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนแบบ happy เออแบบง่ายๆสมมุติออนอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรอะเนาะก็คือแบบว่าอาสวยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็แค่เสียงสูงขึ้นมาปุ๊บ happy เลย
เออ
ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเครียดเลยค่ะแบบวิเดียวก็เครียดไม่ได้นะคะ ปัญหามีให้แก้
อ่าโอเค
เจอมั้งไหมปัญหาที่ต้องแก้
เออ
เจอ
เออเหรออ้าวเวลาเจอปัญหาหนักๆจัดการมันยังไงอะ
ออนมีเรื่องเครียดด้วยใช่ป่ะออนมีเรื่องเครียด
เออ
มีค่ะ
เออ
นิดหน่อยคือคือเราจะแบบเครียดแป๊บเดียวเท่านั้นแล้วก็หายเครียด
อา
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเป็นคนก้าวข้ามได้ง่าย
เออเป็นคนที่แบบ คือเราเป็นคนมองโลกในแง่บวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะว่าคือเราจะรู้ตัวว่าเมื่อไหร่ก็ตามเรามี negative energy เนี่ยก็คือเราต้องแก้แล้วต้องปรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรับตัวใหม่คุยกับตัวเองหรือสวดมนต์ ค่ะ
เนี่ยพอ พี่บริการอะค่ะเขาลาออกจากออนไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะว่าชื่อนี้ต้องอยู่กับออนตลอด
อ๋อชื่อนี้ก็คือจริงๆคำว่า Kajeki อะคือแบบ ตอนแรกอะมันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบชื่อ Kajeki หลังๆก็คือมี Kajeki วัน Kajeki two Kajeki three
ไม่เกิดสี่
ก็คือมี Kajeki เยอะมากเพราะว่าหลายๆครั้งเวลาเราไปต่างประเทศหรือไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเรียก Kajeki Kajeki อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแล้วแต่ feel เราอีกแล้ว
อา
บางทีเราก็แบบอ่ะคุณอนันต์พอลีอะไรอย่างเงี้ยแต่งชื่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ joy ๆสนุกๆ
โอเคขอบคุณค่ะ